ครับปะจะพาไปชมคันนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงมีคนเยอะขนาดนี้ครับผมครับปะผมจะพาไปชมความตื่นเต้นครับผมครับคันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่เร่งครับเนี่ย1 วันครับเราจะเสร็จครบทุกอย่าง ตอนนี้ มีทีมกระจก ทีมฝ้า ทีมไฮดรอลิก ทีมสี ทีมติดตั้งระบบ โอ้โห ประมาณ 6-7 ทีมตรงนี้ คนตรงนี้ประมาณ 20กว่าคนครับไปชมว่าอะไรบ้างครับผมครับไปแผนกแรกครับผมครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นแผนกฝ้า VP ครับผมฝ้า VP แล้วก็จะมี แผ่นซับเสียงไปด้วยนะเห็นไหมครับนี่ครับ เพื่อซับเสียงในตัวรถแห่ไปด้วยครับ ติด 1 ได้ 2 เลยสำหรับตัวนี้ครับผมสำหรับฝ้า VP ของเราครับ การติดก็ถือว่า เป็นขั้นตอนยากมากครับตัดวัดตัดวัดตัดต่อต่อมาเนี่ยครับแต่ทีมนี้ถือว่าเก่งมากครับ 1 วันครับคันหนึ่งเนี่ยใช้เวลา 1 วัน แต่ก่อนผมทำเองครับ น่าจะประมาณ 2 อาทิตย์ครับต่อ1คันครับกว่าจะเสร็จติดฝ้าแต่เขาแค่ 1 วันถือว่าทีมงานมาตรฐานมากครับผมครับ แล้วก็แผนกต่อไปครับแผนกต่อไปครับแผนกเก็บสีครับเนี่ยการเก็บสี เป็นงานที่ละเอียดละออมากครับผมครับ บอกเลยครับว่าสีรองพื้นเนี่ย1รองพื้นเหล็กสีเหลือง2ก่อนโป๊รองพื้นดำรอบหนึ่ง3พ่นสีจริงรอบหนึ่ง4เก็บสีอีกรอบหนึ่งเห็นไหมครับเนี่ยเรื่องสีรองพื้นเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเราพยายามเก็บให้ลูกค้าครบสุดครับใช่ไหมช่างทุนครับผมครับ
ครับผมครับ
นี่คือช่างทุนฮุละฮุละครับช่างทุนของเราแผนกเก็บสีวันนี้เสร็จไหมครับเก็บสีครับผม
ครับผม เสร็จครับเสร็จครับ
เสร็จครับใครว่าเสร็จครับเก็บสีนี่ครับผมครับ มาดูข้างหลังทำอะไรกันดูข้างหลังครับข้างหลัง อันนี้ก็แผนกไฮดรอลิกครับผมนี่กำลังติดตั้งระบบไฮดรอลิกทุกสิ่งทุกอย่างครับติดตั้งมาเดียวบทครับถือว่าแน่นอนมากทีมงานเราวันนี้ครับอันนี้สลิงทำไมครับเนี่ยครับผม
อ๋อสลิงดึงตู้ครับ
ดึงตู้
ความแข็งแรงครับ
คำกันแรงสลิงก็คือเป็นตัวกากบาทครับเวลาตู้หมุนออกมาครับอย่าให้มันตกครับตอนหมุนเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับเนี่ยตอนรถวิ่งครับรถเนี่ยขย่มอย่างนี้ครับเราต้องมีสลิงเป็นตัวประคับประคองทำไมไม่ใช่เหล็กคนรู้ไหมครับเพราะว่าเราเปลี่ยนดอกข้างหลังครับเราลองใช้สลิงเวลาเราเปลี่ยนดอกเราสามารถถอดดอกได้ครับผมครับมาดูฝั่งนี้ดูฝั่งนี้ครับมาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ทำอะไรกันครับเฮ้ยทำอะไรอ่ะ นี่ครับฝั่งนี้เก็บสีแล้วก็ดูสีสันสวยงามอันนี้ก็ทำอะไรครับผม
ใส่ลูกยางใส่ก้อนครับ
ใส่ลูกยางในก้อนเนี่ยครับก็มีลูกยางลูกยางกันน้ำเข้าไหมครับนี่กันน้ำเข้าครับผมครับแล้วก็ใส่พวกตระกูลกรล็อกประตูนะครับนี่กรล็อกประตูตัวนี้ครับผมครับอันนี้จะมาใส่ทีหลังนะครับนี่สำคัญมากตัวนี้ครับกรล็อกประตูครับผมครับคือเอาง่ายคืองานใครมันสมมติว่าใครที่ทำงานประตูตัวนี้ครับได้งานเหมาไปแล้ว ตอนส่งงานครับต้องมาไล่เก็บประตูเก็บละเอียดทุกจุดครับถ้ามีจุดไหนพลาดก็ต้องเสียเงินเองครับผมครับพลาดเองเก็บสีเองประมาณนี้ครับผมครับ ทีนี้ข้างบนครับข้างบนทำอะไรเนาะข้างบนครับผมพาไปดูข้างบน ข้างบนคนเราคนจะขึ้นไม่ได้ครับข้างบนก็ตอนนี้ก็กำลังติดตั้งตู้เสียงกลางลายเล่อยู่นะครับผมครับระบบตู้อยู่ข้างบนหมดแล้วครับผมครับติดตั้งเสร็จปุ๊บ แล้วก็ยกทัดขึ้นครับผมสำหรับข้างบนครับนี่กำลังทีมงานระบบกำลังติดตั้งระบบไฮดรอลิกอยู่คันนี้ระบบเสียงเสร็จไปแล้วนะครับผมจูนเสร็จแล้วก่อนที่ทำสีขาวแล้วครับผมครับถือว่าครบถ้วนทุกอย่าง ตัวนี้ก็เป็นกลาง ตัว3ทางแต่งแล้วครับเดี๋ยวผมเปิดกลางให้ดูครับเดี๋ยวผมเปิด เป็นกลาง3ทางแต่งครับคันนี้ก็ถือว่าเราจัดความถี่เยอะมากเราจำลองตู้ลายเล่มาใส่ในตู้ใบนี้ครับโดยแถวกลางไหมครับเนี่ยแถวกลางก็เป็นอีกความถี่ mid high ทั้งหมดเลยครับไม่ว่าเป็นดอกกลางแหลมเราใช้ความถี่ mid high ทั้งหมดครับขอบสุดแล้วก็เป็น mid low ครับเราตัดทั้งหมด1ความถี่2ความถี่ครับสำหรับเสียง12นิ้วของเราเสียงแหลมก็2ความถี่เหมือนกันครับตัวกลางครับตัวกลางก็อีกความถี่หนึ่ง mid high ตัวขอบแล้วที่แหลมซิปครับผมตัวนี้เราทำมิติใหม่ครับจะไม่ใส่แหลมเล็กแล้วนะครับผมจะไม่ใส่แหลมเล็กครับผมเป็นแหลมใหญ่ทั้งหมดเพราะว่าลดปัญหาเรื่องดอกขาดครับนี่สำคัญมากเลยเพราะว่าอะไรครับคือเอาง่ายลำโพงเบสวอย4นิ้ว21นิ้ววอย5นิ้ว21นิ้ววอย6วอย7แล้วแต่ดอกกลางดอกแหลมเรายังใส่เท่าเดิมครับผมครับทีนี้มีทางเดียวคือต้องเพิ่มแหลมตัวใหญ่มากขึ้นครับผมครับแล้วหลายคนถามว่ามันจะซิปหรือเปล่าซิปครับโดยการเราใช้แก้ปัญหาโดยใช้ power อีกหนึ่งตัวครับมาขับเสียงแหลมเพื่อซิปโดยเฉพาะครับผมเอาง่ายๆคือโม power มาใส่เสียงแหลม2ฝั่งนี่โดยเฉพาะนั่นเองครับผมครับเพราะว่ายิ่งวอยแหลมใหญ่เนี่ยความซิปมันจะหายครับได้แต่ความจัดครับผมครับ horn ก็ยังคงมีเหมือนเดิมครับ horn ถือว่าเป็นจุดเด่นของรถแห่มากครับในการยิงไกลครับผมครับไปดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ทำอะไรบ้าง ข้างบนครับดูช่างฝ้าครับนี่ช่างฝ้า นี่ช่างฝ้าก็กำลัง เริ่มติดตั้งระบบอยู่นะครับผมครับไม่ว่าเป็นฝ้า VP ตรงกลางก็มีระบบไฟเต็มหมดครับผมครับเครื่องปั่นไหมเราก็ขึ้นเสร็จแล้วครับประตูเครื่องปั่นเซ็ตเครื่องปั่นก็มีครบทุกอย่างสำหรับตรงนั้นครับผมครับข้างล่างเนี่ยที่ผมว่านี่ข้างล่างก็เป็นตัว control ระบบไฮดรอลิกนะครับผมไฮดรอลิกทุกตัวเนี่ยจะเข้าตรงนี้ทั้งหมดแล้วก็ผ่านระบบรีโมทปิดเปิดทั้งหมดนะครับผมสำหรับระบบไฮดรอลิกของเราครับเนี่ยจะมีรีโมทตรงนี้ให้ไปด้วยครับผมทุกอย่างครับต้องทำวันนี้ครบ ทุกสิ่งทุกอย่างระบบเสียงระบบไฟระบบแสงระบบไฮดรอลิกครับวันนี้ต้องเสร็จครับเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นไงจะเสร็จแน่นอนไหมสำหรับคันนี้ครับผมครับคลิปนี้ก็พาชมบรรยากาศครับผมการทำงานว่ารถหนึ่งคันครับมันใช้เวลาเยอะขนาดไหนในการทำงานกันครับผมครับ EP ต่อไปจะพาเจาะลึกว่าคันนี้ใช้ระบบอะไรฟังก์ชันอะไรบ้างแล้วก็บอกเลยครับฟังก์ชันคันนี้ตัวถัง 2025 ของ เอกซาวด์ เลยครับผมขอบคุณครับผม